ถ่ายรูปเดียว
วันนี้พาทุกคนมา
ให้มันเป๊ะๆหน่อย
ไหว้ อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกคน บรรยากาศโดยรอบบริเวณ ครูบาศรีวิชัย ก็จะมี รูป เก่าๆของท่านครูบานะคะเนาะ ประวัติการของครูบาของเมืองเชียงใหม่ ตรงที่วารุณีชอบเจออีกแล้ว ของเก่าของครูบา เราก็จะเดินทาง ต่อโดยการขึ้นไปบน ดอยสุเทพเข้ามาก็จะมีคนขายดอกไม้เยอะแยะเลยทุกคน กำละยี่สิบบาท